อยากรวยหน่อยค่ะ มีไหมวันนี้มาทำอะไรคะ มารวย ขอมือคนที่อยากรวยหน่อยค่ะ เยอะมาก ใครมาที่นี่เป็นครั้งแรกมีไหมคะ อ่า อยากจะบอกแบบนี้ก่อนเลยเดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนโค้ชเดดาค่ะ ก็คืออยู่นราธิวาสเดิมก็คือว่าเป็นนักศึกษาจบใหม่ แล้วไม่เคยทำธุรกิจเครือข่าย เพราะปิดใจ ใครบ้างที่ปิดใจกับธุรกิจแบบนี้มีไหม อ่าเชื่อเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปิดใจตัวเองก็เป็นคนหนึ่งเลยที่ปิดใจกับธุรกิจเครือข่าย เนื่องด้วยคนที่บ้านทำแล้วไม่มีใครประสบความสำเร็จที่ผ่านมาขายสต็อกรักษายอด อันเนี้ยเพราะอะไรตัวเองทำบริษัทใหญ่ตั้งแต่อยู่มสองอ่าทำเครือข่ายตั้งแต่อยู่มสองคือหิ้วขายสินค้าตามหอนักศึกษา แล้ววันนั้นอ่ะคือเป็นคนหนึ่งเลยที่ปิดใจ แต่เนื่องด้วยว่าวันนี้อย่างที่บอกเลย จบปริญญาตรีก็จริง แต่มันไม่ได้การันตีว่าเราจะได้งานเลยจริงหรือจริงอ่าแล้วยิ่งวิกฤตโควิดแบบนี้ทุกคนตกงานเยอะมาก ตัวเองก็เลยเปิดใจเพราะอะไรอยากได้นวัตกรรมทานด้วยความที่ว่าคนที่บ้านเจอวิกฤตด้านสุขภาพเลย มีทุกแพ็กเกจอยากได้โรคอะไรพูดมาอ่าแล้วตัวเองก็สิวเต็มหน้าณตอนนั้น แล้วพอฟังไปฟังมาปุ๊บเห็นโอกาสเลย เพราะเราอยากได้นวัตกรรมกินด้วย แล้วอยากมีรายได้ เพราะตัวเองไม่มีงานทำจบปุ๊บทำทุกสิ่งอย่างเลย เพื่อที่ว่าอยากจะได้เงิน ก็คือเป็นคนหนึ่งเลยที่ดิ้นรนเหมือนกัน ไม่อยากขอเงินพ่อแม่ทำทุกสิ่งอย่างแม้กระทั่งขายกระโปะขนมเปียกปูนตามสอบตที่ยะลาก็เคยทำมาแล้ว แล้วตัวเองก็เป็นคนหนึ่งเลยที่ปิดใจอย่างที่บอกแต่วันนั้นค่ะต้องขอบคุณเลยลืมไม่ได้ ผู้เปิดโอกาสก็คือว่าพี่ชายตัวเองมาพร้อมกับเพื่อนของเขาก็คือโค้ชกะยะกับโค้ชเบดี ขอเสียงตบมือให้กับผู้เปิดโอกาสนะคะ วันนั้นเปิดใจเพราะว่าอยากให้คนที่บ้านทานแล้วตัวเองเห็นอยากได้อยากเห็นแผนการจ่ายด้วย ตัดสินใจสำเร็จเข้าไปเรียนรู้ระบบแคมป์เมื่อกี้สองวันหนึ่งคืน เรียนมาสี่ปีจบป.ตรีมันไม่ได้การันตีว่าจะได้งานทำแต่ตัวเองเอาตัวเองนี่แหละเข้าไปเรียนรู้ที่ระบบแคมป์สองวันหนึ่งคืนยี่สิบเจ็ดวันกับรายได้หลักแสนบาท โอเคโอเคเพราะอยากจะบอกว่าเดอะเจมมันไม่ใช่ธุรกิจขายฝัน แต่เดอะเจมคือเครื่องมือที่สอนให้เราหาเงินได้ ได้หรือได้แบบนี้อ่ะแล้วอยากบอกว่าวันนี้จากที่ฟังมาทั้งหมด